ผลการออกเลขรางวัลหวยลาวสามัคคี งวดวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ รางวัลเลขสองตัวบน เลขที่ออก สี่แปด สี่แปด รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก สี่สี่แปด สี่สี่แปด รางวัลเลขห้าตัวเลขที่ออก สองหนึ่งสี่สี่แปด สองหนึ่งสี่สี่แปด นี่ก็เป็นผลการรางวัลหวยลาวสามัคคี งวดวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ กับผลหวยลาวสามัคคีในวันพรุ่งนี้สำหรับมื้อนี้นะครับค่ำคืนนี้โชคดีมีชัยกันทุกท่าน ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ